สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนประเด็นร้อนโค้ชธงเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นสุดงงธีรศิลป์มีชื่อกับทีมชาติไทยกลายเป็นประเด็นร้อนจนได้นะครับเมื่อมีชื่อของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาติดทีมชาติไทยมุ้ยมีชื่อได้ยังไงโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือของบีจีปทุมได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวระหว่างการคุมทัพกระต่ายแก้วไปทำศึก AFC Champions League ที่ญี่ปุ่นว่ารู้สึกงงกับการเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่พบกับทีมชาติจีน ว่ามีชื่อของธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก๋าได้อย่างไรกันงงเป็นไก่ตาแตกในเมื่อมุ้ยตั้งแต่เจ็บไปยังไม่เคยลงซ้อมกับทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วจะหายทันลงเล่นฟุตบอลโลก2แมตช์แรกได้จริงเหรอซึ่งตรงนี้ตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงตอนนี้หากธีรศิลป์แดงดาไม่พร้อมในเกมพบกับจีนจริงๆจะส่งผลให้ทีมชาติไทยมีกองหน้าอาชีพคือสุภชัยใจเด็ดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ด่วนทีมชาติไทยเรียกแนวรุกตัวเทพอยู่23 ปีดีกรีข้างนอกแทนรุ่งรัตน์ ภูมิจันทึกนะฮะดีกรีประสบการณ์ลีกสเปน รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแนวรุกฟอร์มแรงจากทูแบงคอกได้รับบาดเจ็บหนักหลังกดประตูช่วยให้ทัพแข้งเทพบุกไปชนะการท่าเรือได้ 2-0 นะครับโดยได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่แฮมสตริงนะครับกระทั่งถูกหามออกจากสนามระหว่างเกมการแข่งขันเลยล่าสุดมีรายงานว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมเรียกตัวชานรงค์พรหมศรีแก้วดาวรุกตัวเก่งจากทีมชุดU23 ปีให้ขึ้นมาแทนที่รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับทีมชาติจีนและทีมชาติสิงคโปร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยสำหรับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับมีดีกรีผ่านเวทียุโรปมาแล้วนะครับกับสโมสรอูนิโอนอาร์เบในลีกของสเปนนะครับก็เรียกได้ว่าแทนที่ตำแหน่งกันเลยนะฮะดีกรีประสบการณ์เล่นลีกสเปนมาแล้วนะจ๊ะ ฮือฮาชนะทิพย์โพสต์ช็อตบังเอิญเจอซุปเปอร์สตาร์เมสซี่แห่งเวียดนามที่ประเทศญี่ปุ่น2เมสซี่เจอกันชนะทิพย์สงกสินเจ้าของฉายาเมสซี่ไทยโพสต์ช็อตบังเอิญเจอเมสซี่แห่งเวียดนามเหงียนคงเฟืองที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมใส่แคปชั่นระบุว่าความบังเอิญเกิดขึ้นได้จากการมีวาสนาต่อกัน ตอนนี้ชนะทิพย์สงกสินนะครับเดินทาง comeback สู่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกนับตั้งแต่อำลาเจลีโดยมีคิวช่วยต้นสกัดบีจีปทุมบุกเยือนถิ่นเก่าคาวาซากิฟรอนตาเร่อดีตต้นสกัดเก่าของเจ้าตัวที่สนามโทโรกิสเตเดียมในการแข่งขัน AFC Champions League ฤดูกาล 2023-24 รอบแบ่งกลุ่มในวันอังคารส่วนเหงียนกงเฟืองมหาเทพนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามอยู่ระหว่างการพิสูจน์ตัวเองกับโยโกฮาม่า FC บนเวทีลีกญี่ปุ่นนะครับ ทัวร์ลงเอกนิษฐ์ปัญญาแฟนบอลญี่ปุ่นเดือดหลังอูราวะเรดไดมอนด์พลาดคว้าได้เพียงแค่รองแชมป์ลูวานคัพ คนหลงหลังจากจบเกมการแข่งขันลูวานคัพ 2013 รอบชิงชนะเลิศทัวร์ได้ลงเอกนิษฐ์ปัญญาแฟนบอลญี่ปุ่นเดือดกันเลยทีเดียว ส่งผลให้อูราวะเรดไดมอนด์นะครับ พลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายทำได้เพียงแค่จบรองแชมป์เท่านั้นเกมดังกล่าวเกิดประเด็นดราม่าหลังจบเกมเมื่อมีแฟนบอลญี่ปุ่นของอูราวะเรดไดมอนด์บางส่วนออกมาตำหนิฟอร์มการเล่นของเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยที่รับโอกาสลงสนามเกมนี้ในรอบชิงชนะเลิศในช่วงนาทีที่ 78 แต่ปรากฏว่าช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับมาเชียสกอซ่าส่งเอกนิษฐ์ปัญญาลงไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดโดยถอยลงต่ำแทบที่จะยืนกลางสนามหรือเป็น นักเตะในตำแหน่งตัวโฮสต์บอลด้วยซ้ำหรือกองกลางตัวรับเนื่องจากสถานการณ์ณตอนนั้นเอกนิษฐ์ลงไปแทนที่เคนอิวาโอะผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอีกทั้งแผงแนวรุกของอุราวะเรดไดมอนด์มีมากถึง 5 คนณตอนนั้นซึ่งตำแหน่งที่ถนัดของเอกนิษฐ์นะครับก็คือแนวรุกนะครับหลังแผงกองหน้านั่นก็คือการเล่นเกมรุกโดยเขามีทักษะการเลี้ยงบอลความคล่องแคล่วว่องไวในการโจมตีแนวรับคู่แข่งและเก่งในพื้นที่สุดท้ายโดยมีลุ้นจบสกอร์ได้ดีจากการที่ถูกส่งลงสนามไปในช่วงคับขันแบบนั้นและยังถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดจึงทำให้เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาไม่ได้อย่างเต็มที่เรียกได้ว่าส่งลงไปฆ่ากันเลยทีเดียวซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลบางส่วนของอุราวะเรดไดมอนด์กลับไประบุว่าเอกนิษฐ์ปัญญายังไม่เหมาะสมที่จะเล่นในระดับนี้ในศึกเจลีกแต่นั่นมันไม่ใช่นะครับเพราะมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเอกนิษฐ์ปัญญาต่างหากซึ่งก็มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันอย่างเช่นอย่าเอาเอกนิษฐ์ลงสนามในสถานการณ์สำคัญเช่นนี้เพราะเขาไม่เหมาะสมที่จะลงเล่น จึงอยู่ที่ปังย่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นกันมากนักปังย่านี่ก็คือชื่อเล่นของเอกนิษฐ์นะครับการผ่านบอลของเอกนิษฐ์ยังคงมีความผิดพลาดง่ายๆ หลายคนคงเข้าใจแล้วนะสาเหตุทำไมเอกนิษฐ์ถึงเป็นผู้เล่นตัวสำรอง ผลการแข่งขันแพ้ 1-2 เป็นผลงานไม่ดีซะเลยส่วนเอกนิษฐ์เขายังไม่คู่ควรในการเล่นในระดับการแข่งขันแบบนี้คงไม่ได้ต่อสัญญานี่คือแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับเขาให้คอมเมนต์มาซึ่งแฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนยังไม่รู้ในตำแหน่งที่แท้จริงตำแหน่งที่ถนัดของเอกนิษฐ์ปัญญาว่าเขาเล่นตรงไหนนะฮะพอเห็นผลงานในแมตช์นี้ออกมาเช่นนี้จึงพูดไปแบบนั้นยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาสู้เพื่อตัวเองต่อไปในเวทีเจลีกญี่ปุ่นนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 พฤศจิกายน